สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแม่กาวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่กาวชวนกินแกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดใส่หน่อไม้นะคะ ใส่บวบด้วยนะคะ แกงง่ายๆเลยนะคะเนาะ มาค่ะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ ข้าวเหนียวร้อนๆกันเลยนะคะเนาะ มาค่ะ ต่อด้วย ขนมเค้กนะคะขนมเค้กสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ มาค่ะแซ่บๆกับแม่กาวนะคะทำเองกินเองนะคะเนาะแซ่บเองนะคะ แกงเห็ดในต่างแดนนะคะเนาะ ทำง่ายๆเลยนะคะตำพริกใส่ ตะไคร้ใส่หัวหอมนะคะเนาะแล้วก็ใส่น้ำยานางนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องแล้วก็ใส่เห็ดใส่หน่อไม้ ใส่ บวบลงไปนะคะเนาะแค่นี้ก็ได้กินแล้วค่ะนะง่ายๆสไตล์แม่กาวนะคะนะ ลิซ่าก็มีหมูทอดกับข้าวเหนียวนะคะ แต่นางไม่กินนะคะนางกินขนมปัง ขนมปังทาช็อกโกแลตนะ ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวนะคะเนาะ ข้าวเหนียวติดมือค่ะ เผ็ดนะคะเนาะ แต่ได้ไม่มี ชะอมกับหัวไอใบแมงลักนะคะเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเนาะแซ่บเหมือนเดิมค่ะ ทำเองกินเองแซ่บเองนะคะ ชีวิตในต่างแดน มีอะไรก็กินนะคะ ข้าวเหนียวติดมือ 10 นิ้วเลยค่ะ
น้ำ
ตกอ่ะ ไม่เล่นลูกกินข้าวก่อนลูก เดี๋ยวค่อยเล่นนะคะ นางดูเก๊กไก่ด้วยค่ะ แล้วนางก็เล่นด้วย อุ้ยแตงโมค่ะ แตงโมกับเพื่อนนะใช่แตงโมไหมนะ ใช่แตงโมไหมคะ บวบค่ะบวบ
เอา ไหม น้ำไหม
อ่ะ ข้าวเหนียวติดมือ
เอานี่ไหม
เห็ดค่ะเห็ด ข้าวเหนียวติดมือ แกงร้อนๆเลยค่ะ ค่ะ
อันนี้วันนี้
นางกินไม่หมดค่ะสตรอเบอรี่นางกินแต่ตรง
มาเนี่ย
ตูดๆมันนะคะ
อันนี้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  จานนี้ไหม
ค่ะ
อันนี้
โอ้ยข้าวเหนียวติดมือนะคะเนาะ
ขอกะ
กินข้าวเหนียวหมูทอดนะ
จานนี้
ค่ะ เผ็ดด้วย ร้อนด้วย หวานๆเลยค่ะ เห็ด
อันนี้อันนี้บัว อันนี้อันนี้ ป้าปังเนี้ย
ทั้งร้อนทั้งเผ็ดนะคะเนาะ นะคะ แก้เผ็ดสตรอเบอรี่ ลูกโตๆเลยค่ะ หวานอมเปรี้ยวค่ะ กิโลละ6 ยูโรนะคะเนาะ6 ยูโรคูณ36ก็200กว่าบาทค่ะ เค้กบลูเบอร์รี่ค่ะ แก้เผ็ด <laughs> อร่อยค่ะ
น้ำหน้าไป
ปากเปื้อนช็อกโกแลตเต็มเลย
แม่เกา
อร่อยค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่เกาขอตัวไปก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวแม่เกาขอตัวกินต่อนะคะเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ